สวัสดีค่ะคนวันศุกร์มาบอกดวงนะคะ สัปดาห์ที่2ของเดือนมกราคม 2565 คนวันศุกร์สัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Sun พระอาทิตย์สาดแสงรุ่งอรุณ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับค่ะ ไพ่ชุดหลักหมายเลขที่ 19 ความหมายทั่วไป เมื่อไพ่นี้ปรากฏขึ้น จะบอกถึงสิ่งดีๆในชีวิต จะพบความสำเร็จ ความสุขสมหวัง ความเจริญรุ่งเรือง มีชื่อเสียง เกียรติยศ มีเงินทองมากมายค่ะ มีครอบครัวความรักที่ สมหวัง มีความสุข ฟังคำทำนายค่ะ สุขภาพของคนวันศุกร์ในสัปดาห์นี้ ด้านสุขภาพดีตลอดค่ะ ถ้าที่ผ่านมาเจ็บป่วยก็มีโอกาสหาย เป็นปกติดีนะคะ ในบางคนอาจมีปัญหาด้านสายตา โรคเกี่ยวกับตา แต่ก็เป็นเพียงอาการเริ่มต้นยังไม่รุนแรง ถ้ามีอาการนิดหน่อยก็ควรรีบรักษา ก็จะหายขาดนะคะ ส่วนการงานคนวันศุกร์โดยภาพรวมตามหน้าไพ่ก็ดีเลิศค่ะไปทุกอย่าง การงาน คนที่ทำงานประจำก็มาถึงขั้น ประสบความสำเร็จมีผู้ใหญ่สนับสนุนด้านตำแหน่งงาน คนทำธุรกิจทำงานอิสระ ทำมาค้าขาย มีโอกาสขยับขยายกิจการ มีโอกาสรวย มีช่องทางที่ดีค่ะ แล้วก็มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ ส่วนการเงินเป็นช่วงการเงินดีนะคะ และอาจมีโชคลาภ ในสัปดาห์นี้ บางคนอาจได้ของขวัญของมีค่า โบนัส หรือมีทรัพย์สินเพิ่มแบบไม่คาดคิดค่ะ คุณจะมีเงินมากน้อยตามงานหรือตามธุรกิจที่ทำนะคะ อาจจะไม่เท่ากันในการมีหรือการได้มา แต่ยังไงการเงิน ภาพรวมก็ดีค่ะ สะดวก ส่วนความรักคนวันศุกร์ คนโสดคนม่ายมีลุ้น ที่จะได้พบคนดีที่เป็นคู่แท้ คนที่คบกันมานานความรักพัฒนาไปถึงขั้นตกลงที่จะเคียงคู่ใช้ชีวิตร่วมกันต่อไปนะคะ เรียกว่ามีการพูดคุยเรื่องแต่งงานค่ะ ส่วนคนมีคู่ครองเรือน เตรียมรับ สมาชิกใหม่ค่ะ เข้ามาสู่ครอบครัว คุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับ คนในครอบครัว อาจจะมีสมาชิกมาเพิ่มเหมือนที่บอก หรือมีงานมงคล มีสิ่งดีๆเกี่ยวกับบุตรบริวารนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจ สำหรับทุกคนที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็จะต่อไปค่ะ ขอให้ทุกคนมีสติและมีพลังใจที่เข้มแข็ง ว่าเราจะอยู่อย่างไรให้ดีที่สุด กับสิ่งที่ไม่แน่นอนในทางโลก ขอขอบคุณนะคะที่ติดตาม และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ